สวัสดีครับ พบกับผมช่องช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างครับผม วันนี้บรรยากาศเช้าๆนะครับ ผมพาน้องพรรษาครับผม อาบน้ำเสร็จแล้วก็พามายืน กินหญ้ากับพี่ทองไทยครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆครับผมนี่ครับผม น้องพรรษากับพี่ทองไทยครับผม มากินหญ้าด้วยกันนะครับผม ครับผมน้องพรรษาก็เพิ่ง อาบน้ำเสร็จนะครับผม นี่ครับ แล้วก็พังลุ่งซับนะครับผมนี่ครับผม สายโยกครับผม รุ่งซับของเราครับผม คุณยายลุ่งซับนะครับผมนี่ครับผม ก็ พี่บัวตองครับผม พี่บัวตองครับผมนะครับผมเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผมช้างก็ยังขึ้นมาไม่หมดนะครับ ผมมาทานน้ำครับผม นะครับผม ที่พักช้างตอนกลางวันนะครับ ผมกับบรรยากาศครับผม เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกครับผม นี่ครับผม พี่ลุงทรัพย์นะครับ ผมอันจะเป็น พี่ทองไทยครับผมกับน้องพรรษาครับผม กำลังทานหญ้าด้วยกันครับผมนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ น้องๆก็ยืนครับผมหยอกกันเล่นครับผม รู้สึกว่าน้องพรรษากับพี่ทองไทยนี่จะสูงเท่ากันแล้วนะครับผม พี่ทองไทยก็อายุ 30 กว่าปีครับผม กับน้องพรรษาครับผมอายุ 18 ครับผม รู้สึกว่าหลังนี่จะสูงเท่ากันแล้วครับผม นี่ครับผม หลังของน้องพรรษานี่ก็จะสูงเท่าพี่ทองไทยแล้วครับผมถ้าวัดจากสายตานะครับผม นี่ครับผม ก็อีก3 ปี 4 ปีน้องพรรษาน่าจะสูงกว่าพี่ทองไทยนะครับผม น้องพรรษาของเราครับผม วัยกำลังโตนะครับผม แต่ก่อนมาอยู่กับควานนุกใหม่ๆเมื่อ2 ปีที่แล้ว ยังตัวเล็กๆอยู่นะครับผมน้องพรรษา ตัวนี้ยื่นมือจับถึงหัวเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ สูงเท่ากับพี่ทองไทยแล้วครับผม ครับผมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม พาน้องพรรษามาทานหญ้ากับพี่ทองไทยแป๊บหนึ่งครับผม ก็จะพาไปเดินเล่นเดินออกกำลังกายครับผม กับสองสาวของเราครับ นี่ครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม นี่ครับ สองสาวของเราครับผม กำลังทานหญ้าอย่างอร่อยอร่อยครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม นี่ครับผม ถอยลูกถอยถอยหนูจะเดินเหยียบไปไหนลูกถอย ครับผมเหยียบเป็นอย่างเดียวเลยน้องพรรษานี่ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม ถ้าดูจากมุมนี้น้องพรรษานี่หลังนี่จะสูงเท่าหัวพี่ทองไทยครับผม แต่หัวน้องพรรษาจะเป็นช้างหัวตกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผม ฝากกด subscribe กับน้องพรรษาด้วยครับผม ครับผมควานโอขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ